สวัสดีครับเพื่อนๆครับและตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงตรงครับแน่นอนว่าอยู่กับผมพัตโตครับในรายการ Your TV รายการที่พร้อมจะเปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับให้โอกาสทุกๆคนเลยได้มาโชว์ความสามารถผลงานแล้วก็ไลฟ์สไตล์เท่ๆเก๋ๆนะฮะโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาด้วย เรียบร้อยแล้วกับพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่กับกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 38 นะครับหรือว่าจามจุรีเกมซึ่งปีนี้จุฬาเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับใครที่ได้อยู่ในงานวันนั้นด้วย หรือว่าดูการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าโอ้โหมันอลังการมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วก็ภาพแต่ละภาพเนี่ยมันช่างสวยงามเหลือเกิน ตอนนี้เราไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าภาพที่ผ่านมาเป็นยังไงเผื่อว่าใครจะพลาดชมไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือการแข่งขันกีฬาระดับมหาวิทยาลัย รู้สึกเหมือนกำลังดูระดับเอเชียนเกมซีเกมอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่ารู้หรือเปล่าครับว่ากว่าจะมาเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สวยงามขนาดนี้แล้วก็อลังการขนาดนี้เนี่ยเบื้องหลังเป็นยังไง แล้วเหล่านักแสดงเนี่ยโอ้โหวุ่นวายแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ตอนนี้ครับผมได้เชิญทั้ง 4 คนจากจุฬามา ซึ่งเป็นเหมือนกับหนึ่งในทีมงานที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ทำให้ทุกๆฝ่ายเนี่ยปรบมือเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสุดยอดมากๆนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่กับพวกเขาทั้ง 4 คนแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวกันก่อนละกันนะฮะ
สวัสดีครับ
เริ่มจากทางซ้ายมือของผมก่อนเลยครับ
ครับผมนายพนุมาตรผลพิกุลนิสิตชั้นปีที่ 4 ภาควิชานาฏยศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์
ครับ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมณรงค์ฤทธิ์ชาวกรรมนะครับ นิสิตชั้นปีที่ 3 ภาควิชานาฏยศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผมผู้หญิงบ้าง
ค่ะลัคนาแสงแดงค่ะนิสิตชั้นปีที่2คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนาภาเชียงพานิชค่ะ นิสิตชั้นปีที่2ภาควิชานาฏยศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
หน้าที่ของพวกเราทั้ง 4 คนในงานวันนั้นทำอะไรครับ
ก็เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
นักแสดงหลัก
นักแสดงที่อยู่ตรงเวทีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนั้นเนี่ยการแสดงมันมีหลากหลายเยอะแยะมากๆเลยนะครับมาพูดถึงกันก่อนแล้วกันที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้มีการถือร่มวิ่งไปวิ่งมาไปขบวนด้วยคือการแสดงอะไรครับตอนนั้น
คือ
อันนั้นเป็นชุด
part ที่ 1 ครับ
part ค่ะ part ที่หนึ่งคือเป็นเขาเรียกชุดว่า
part1
อะไรนะ
นำสังคมไทยสู่ดุลยภาพที่ยั่งยืนค่ะ
นำ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแบบคล้ายๆว่า ร่มสีต่างๆเนี่ยแทน
เออ
ค่ะ
คนแ
ฮะ
คน
ทนคน
หลัก
หลัก
ไทยคือหลักที่
ที่
ที่
อะไรประมาณนี้
ครับ
หลายสี
ครับแต่ว่า เราก็มาอยู่ในที่เดียวกันอะไรประมาณ
รวมกัน
อ๋อ
เน้นความสามัคคีอะค่ะประมาณนี้
เหมือนมหาลัยที่จากหลายๆพื้นที่มาแข่ง
ใช่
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 กัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มี part แรกแล้ว part2ต่อจากนั้นฮะเป็นเกี่ยวกับอะไรจำได้ไหม
part สุดท้ายเป็นเฉลิมพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ
ที่ครองราชย์ครบ 84 ปีครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะย้อนกลับไปเป็นที่
อืม
part ก่อน part แรกครับจะเป็น
อาๆๆเป็นตัวเริ่มต้นของทุก
จุดคบเพลิงก่อนครับ ใช่
ใช่
อย่างเลย
ครับ
ครับใช่
นะที่มีการแบบว่าส่งไม้คบเพลิงต่อด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
การแสดงรวมของปีนี้เรารู้ไหมว่ามันมีธีมว่าอะไรฮะ ธีมที่แสดงออกมาทั้งหมด
ธีมทั้งหมดก็คือภาพรวมก็คือเน้นความสามัคคีให้เข้ากับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ยุคของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ครับแล้วก็รวมถึงแบบเป็นอย่างที่ตอนแรกที่บอกคือเหมือนแต่ตัวแทนแต่ละมหาวิทยาลัยที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในงานจามจุรีเกมครั้งนี้ครับ
อือฮึเป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่แล้วทุกคนดูแล้วเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โฮมันเกินคาดมากนะครับพวกเราเองเป็นนักแสดงตรงนั้นเนี่ยได้เห็นภาพเองหรือยังได้ดูภาพเทปย้อนหลังยัง
พอแซงเสร็จ
ยัง
ได้เลย
ก็ มีคนโทรมาว่าออกทีวีก็รีบรีบ
ใช่ใช่
รีบ
วันนั้นถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ก็รีบรีบไปย้อนดูอะครับแล้วก็โอเคครับสวยก็ feedback ดี
ย้อนดูย้อนดู ส่วนตัวพวกเรารู้สึกเป็นไง
ภูมิใจ
แสดงเอง
ภูมิใจ
ครับเพราะ
เลย
มาก
ว่า
เป็นไงฮะ
ถือว่า
เป็นส่วนหนึ่งของจุฬา
ใช่ครับแล้วก็พวกเราเต็มแบบ
ครับ
คือตั้งใจซ้อม
ตั้งใจที่จะซ้อมที่จะทำแล้วคือภาพงานออกมาดีก็ดีใจอะไรเงี้ย
คือเหนื่อยกันทุกคน ใช่
มันดีมากคุณรู้ไหมมันดีมากต้องใช้คำว่ามากเลยนะแล้วการที่เราได้ไปแสดงตรงนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเหนื่อยกว่าคนดู นะครับตอนที่เราเริ่มฝึกซ้อมครั้งแรกเนี่ยเราเริ่มกันยังไงครับใครเป็นคนคิดธีมถามตรงนี้ก่อน ใครเป็นคนคิดว่าต้องแสดงอะไรแล้วก็ทำยังไงเดินตรงไหน
เป็น
เป็นหัวหน้าภาควิชา
ค่ะ
นาฏยศิลป์
ครับ
เป็น
เป็น
ดร
ท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ดรนราพงษ์จรัสศรีครับ
ดอกเตอร์
ครับผมท่านนี้ได้ข่าวว่า
ท่าน
เป็นคนคิดการแสดงให้กับเอเชียนเกมด้วย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับท่านเป็นหัวหน้าภาคอยู่ที่ภาควิชานาฏศิลป์อยู่ที่
โอ้โห
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยครับ
ศิลป์ ที่ศิลปกรรมนะครับแล้วก็พอท่านคิดมาก็
อืม
คือพวกเราจะเป็นนักแสดงหลักอะนะครับคือภาควิชานาฏยศิลป์เนี่ยก็จะมา
ครับ
คือ เขาเรียกว่า
พออาจารย์คิดท่ามาแล้วก็เหมือนมาถ่ายทอดให้พวกเราแล้วก็ไป
ถ่ายทอดให้พวกเรา
อ๋อ
ถ่ายทอดอีกทีหนึ่งที่เป็นน
ใช่
ฮะฮะ
ักแสดงร่วมจากคณะอื่นในจุฬาอย่างเงี้ยครับ
คือที่วิ่งวิ่งมาเนี่ยเราวิ่งมาหมดแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
เราวิ่งมา
เราไป
ทุกสี
หมดแล้วทุก
ใส่ถ่ายทอดให้
ทุกสี
สีทุกร่ม
เขาอีกทีหนึ่ง
คือหมายความว่าในงานจริงๆแล้วไอ้คนที่เล่นคนที่วิ่งในสนามเนี่ยคือทุกๆคน
ใช่
จากหลายคณะหลายสถาบัน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนซ้อมเนี่ยเป็นพวกเราเท่านั้น
ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แค่สี่คนนี้แต่ว่าเด็กศิลปกรรม
นาฏยศิลป์
ทั้งภาค
ใช่ค่ะ
ทั้ง
ครับ
นาฏยศิลป์
ภาค
ต้องมาทั้ง
ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ภาค
ที่มีอยู่ประมาณกี่คนครับ
ร้อยกว่า
ร้อยประมาณ
ร้อยกว่า
ร้อย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยกว่า
ร้อย
ได้
คนนี้ต้องมาวิ่งแทนคนเป็นพัน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุก
ทั้งหมด
ค่ะ
สีเลย
ทุก
ทุก
ใช่
สี
สี
ใช่
เหนื่อยไหมถามจริงๆ
ก็คือวนเข้าวนออก
ต้องจำ
โอ้โห
พอเข้าฝั่งนี้ออกประตูเหนื่อยมาก
ใช่ออกฟังต้องจำทุก pattern
จะได้ไปสอนเขาอีกทีหนึ่ง
ต้องไปสอนเขา
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นเราที่ไปสอน
อ่าฮะ
คือเราต้องรู้ทุกอย่างว่าตรงนี้ออกตอนดนตรีตรงนี้อันนี้สีนี้
สีเนี่ยนะสีเนี่ย
ใช่ครับ
สีนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
สี
ฮะ
ถ้าเกิดจะผิดห้องเพลงก็จะรวนหมดเลย
ใช่เพราะว่าต้องออกตาม
ผิดหนึ่งอันที่เหลือจะไป
ใช่
ใช
ต่อไม่ได้
ที่เหลือตามผิด
ใช่ดน่ตรี
มัน
ใช่
มันก็จะไม่
ต้องต่อ
หมดเลย
มันไม่พออะค่ะประมาณ
กัน
แปลว่าการความจำพวกคุณต้องดีมากเลยนะ
<chuckles>
เออตอนที่เรารู้ว่า ท่านอาจารย์ผู้ซึ่งเป็นคนคิดการแสดงตรงนี้เนี่ยเคยออกแบบให้กับเอเชียนเกมแล้วแน่นอนว่าเอเชียนเกมมันยิ่งใหญ่มากเพราะมันเป็นระดับชาติใช่ไหมครับ รู้สึกกดดันไหมว่าโอ้โหการแสดงนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ เครียดไหมตอนนั้นที่รู้ว่าการแสดงมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ก็เครียดว่ารู้ที่ได้เต้นพิธีเปิดตรงนี้คือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ด้วยใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถึงด้านอาจารย์เราก็จะไม่มากเพราะว่าเราก็ได้รับการถ่ายทอดอยู่เป็นประจำเพราะว่า
เออโอ้ใช่ใช่ ครับ
ใช่
เพราะเราเรียนกับท่านด้วยค่ะ
อาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยด้วยครับใช่
เรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับอ๋อแล้วพอเราได้มาฝึกซ้อมปุ๊บไอ้ท่าที่เราซ้อมมาตรงนี้ มันเป็นท่าที่ยากไหมฮะการเต้น
จริงๆแล้วดูเหมือนจะยากไหมมันก็ให้วิ่งวิ่งไปเป็นคิวจริงๆเหมือนไม่ยากแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่จำ
แต่ว่าทุกคน
ครับ
เราไปถ่ายทอดต่อเงี้ยเขาก็จะผิดไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นถึงจะเป็นวิ่งเฉยๆแต่ว่าก็ต้องตั้งใจที่จะซ้อม
คือทุกคนก็ สำคัญหมดเพราะว่าจะต้องจำคิวของตัวเองว่าออกตรงนี้ตรงนี้มันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ
ใช่
อืมอย่างนี้คนที่อยู่คณะอื่นๆมีคณะอื่นบ้าง
มี
มี
คณะ
ครับ
ค่ะอย่างเช่นก็วัน
อะไรบ้างฮะ
สหเวชศาสตร์แล้วก็
นี้มี หอเวท
วิทย์กีฬ
นิเทศศาสตร์
นิเทศวิกีฬ
า
วิกีฬา
มีวิทย์กี
า
โอ้เยอะมาก
ฬา
ใช่ครับ
คนที่เขาไม่ได้เรียนศิลปกรรมศาสตร์เขาสามารถเต้นได้ด้วยเหรอฮะ
ได
เขาเต้น้ได้
เต้นได้
ได้ค่ะ
ได้อะได้ดีด้วยนะครับ
แล้วเขาตั้งใจด้วยครับ
ใช่
เต้นได้ดีด้วย
ตั้งใจด้วย
เขาตั้งใจมาก
ได้ดีกว่า
พวกคุณเป็นคนสอนถูกไหมเป็นคน
ใช
ใช
สอนถ่ายทอด่อีกทีหนึ่งแล้วเวลาที่เรามารวมกันแล้วเนี่ยนะครับจากต่างคณะมันมีการมาซ้อมกันยังไงบ้างตอนนั้น
่